Lives on. I will ensure the Yagami name lives on.
อุ้ ย ป่าที่ด้านหนึ่งอู้ล่อเย็ด master ด้วยว่ะ
อะไรมาเตอร์พี่
เยี่ยเจอ master ว่ะ
ไหนมาเตอร์
master เป่าที่ท่านหนึ่งไงทีมเราทีมเราแต่เข้าเกมช้าไปหน่อยนะ หน้ากลางไม่มีประมาณเหรอปกติมันต้องมาวิ่งเก็บ airdrop ไม่ใช่เหรอมันไม่มีคนมาเก็บ airdrop เลย
ช่วยด้วย
First blood.
ไอ้ตู้เขา
โอ้ยไอ้เหี้ยยิงกันตั้งนานมึงเอามา
Double kill.
เอ้าเม็ดเดียวเลย
นั่นแหละที่ดูได้ผมเลย
Thanks.
เม็ดเดียว
โอ้ผมยิงมันตั้งนานมันเอาหมัดต่อยผมอ่ะ
Need equipment.
ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะกูกูยิงเม็ดเดียวตายเลยเมื่อกี้
เอา ทำไงที่ปืนพกกับ เอ็ม ห้าร้อยอะมันนั่งสู้กันอะผมใช้ปืนพกอะวิ่งให้ยิงอะเพื่อชีวิตอะก็แต่ได้ถึงสองร้อยห้าสิบสองมันไม่ตายวะ
เจ็บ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 โดนไปประมาณหกสิบอะหกสิบหกสิบน่าจะพันยาเสร็จแล้วล่ะอุ้ยเฮียดีเซิร์ตบนซ้ายยิงระวังระวังบนนะระวังบนนะ
First blood.
อ๋อมันมาลงมาซ้ำนี่แล้วเยสกระเป๋าที่ด้านหนึ่งหมวกเอฟมาแล้วเยสโดนไฮไลท์เลยไงไฮไลท์เซฟช็อตเนี้ย
Double kill.
กระเป๋ากระเป๋าที่ด้านหนึ่งหมวกเอฟอะไรเงี้ยเขาไฮไลท์ตึงไงเฮ้ยกระเป๋าที่ด้านหนึ่งยกตีเลยปะเนี่ยเอาเอาเอา
เออเฮ้ยเฮ้ยเติมน้ำหมีเติมน้ำหมีเฮียขี้เลือนเลย
อย่าไปว่าเขาเขาไม่ได้เหลือง
เขาเรียกว่าอะไร
มือลั่นมือลั่นมือลั่นไม่ได้เลือน
เผื่อมียุงมาเกาะไงพี่หายุงให้ผม
ไม่ได้เลือนมือลั่นเฉย โดนไปห้าหกโดนไปห้าหกมาร์คมาร์คเจ็บ
บนจะตายข้างบนจะตาย พี่พี่ พี่ถ้ายิงระยะใกล้มันตายผมเห็นระยะไกล
ระวังโดนเข้าหลังนะระวังเข้าหลังนะ
First blood.
ยิงทะลุได้ด้วย ได้เรียก มาแล้ว นี่ไง
Double kill.
Thanks.
มือลั่นนะ
โอ้ปืนลั่นคืนว่ะ
อะไรคุณไปไป
ขออนุญาตเฉยๆ อยากได้สไนเนี่ยไม่มีสไน เพื่อนเล่น
ไม่ล้างใครนะไม่ล้างใครนะระเบิดไม่ไม่ล้างใครนะครับระเบิดผิดพันโทษที
โอ้ย
เดี๋ยวข้างเข้าพี่โอ๊ต
เดี๋ยวผมเอาขวาสุดให้ การการมีตัววิ่งมาด้วย นี่มี อย่างโง่
เจอหลังนี่
เจ็บเจ็บเบนตาย สวยเบนจุบได้ปะ มีหาตัวหนึ่งเหรอเมื่อกี้เมื่อกี้มีหา
First blood.
Thanks.
ตัวหนึ่ง
มาแล้วไม่ใช่เหรอพี่
มาแล้วเหรอ
อยู่ลงรถครับ
มาแล้วได้แล้ว
ตัวเดียวอยู่ลงรถ
Double kill.
อ่าฮ่าอยู่ไปกัน อ่าฮะไอ้พวกทำศพเขา
เฮ้ย no scope มา no scope no scope อย่างเดียว ระยะไกลอะนะ ระยะไกลยอม
โดนสน
หน้าตัว นึง
no scope ไม่ไหวหรอกยังไม่โดนหรอก
หน้าตัวนึง
อ้าวเอ้าทำไมผมปิงข้ามวะ
ถ้ากูมีเป้ากลางจอก็โอเคอยู่ไง ดาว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 
First blood.
สายสายลงสายลงสายลงจากเขาแล้ว
เข้าเต็มกระบาลเลยจะตายแล้วเพื่อน พี่พี่พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเขา
เหลือตัวเดียวไม่อ่ะน่ะ
Thanks.
โอ้ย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 
ไอพี่ขอได้ป่ะพี่ขอได้ป่ะพี่ขอได้ป่ะ
พี่เอาเลยเอาเลยโอ้ยให้ให้
สไนไม่เหรอสไนกระบอกเดียวป่ะ
ให้
ไม่รู้
ให้ให้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันไม่ได้ออกจากโคโน่มันยิงได้ไงวะ สวยสวยสวย
ใจผม
มันไม่ได้ออกจากโคโน่มันยิงพี่ได้ไงวะเมื่อกี้ แต่โดนไปร้อยเจ็ดเอ็ดก็โอเคแล้วไงเหี้ยโนโคบอ่ะ ยอมว่ะ